เดียร์ลอง เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสัญชาติ ย้ายประเทศ ขออยู่เนเธอร์แลนด์ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า จากกระแสข่าวดราม่าของนางสาวอริสาหอมกรุ่น หรือกวางเดียร์ลองวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของช่อง YouTube อริสา เอ เอส เอ็ม อาร์ และได้รับฉายาว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ โด่งดังมาจากการเข้าร่วมการแข่งขัน Thailand Got Talent Season สี่ ด้วยเพลง Happy Working Song คว้าอันดับที่ หก ในการแข่งขัน ได้ผันตัวเป็นครีเอเตอร์และยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์แนวผู้ใหญ่ คลิปนั้นได้ถูกดูดออกมาจากแอปพลิเคชัน OnlyFans และนำมาปล่อยต่อในโลกโซเชียล เป็นข่าวดัง และส่อผิดพรบคอมพิวเตอร์ จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ล่าสุด เพจ Facebook เบลขอบสนาม ได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความ แจ้งข่าวว่า กวางเดียร์ลอง ได้ตัดสินใจย้ายประเทศ เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เนเธอร์แลนด์ถาวรแล้ว โดยโพสต์ภาพถ่ายคู่กัน และระบุว่า กวางเดียร์ลองที่น่ารักของเราไปอยู่ฮอลแลนด์ยาวๆแล้วนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยว แต่ไปแบบจะไม่กลับมาอีก เปลี่ยนสัญชาติ เปลี่ยนชื่อ เริ่มชีวิตใหม่แล้ว ประเทศนี้ไม่เหมาะกับน้องสาวผม ถึงขนาดต้องหนีไปที่ที่ดีกว่า บทบาทใหม่ของน้องสาวพี่ พี่จะติดตามเสมอ แม้จะอยู่คนละซีกโลก ยังไงก็ตาม ใจหนึ่งเสียดาย ที่จะไม่ได้เจอน้องที่เมืองไทยอีกแล้ว บรรยากาศที่น้องมาที่บ้านแล้วสนุกสนาน จะไม่มีอีกต่อไป แต่ใจหนึ่งก็ดีใจที่น้องจะไปมีชีวิตใหม่ ที่ไม่มีอะไรทำร้ายน้องได้ กวางเลือกที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อื่นแล้ว ยินดีกับทางเลือกนี้ พี่จะไปเยี่ยมบ่อยๆนะ ยิ้มยิ้ม ผมไม่ลืมสัญญาร้านกัญชาของเรานะพี่ เราจะไปเปิดที่นั่นให้ได้ ผมขอเก็บเงินสองปีครับ โดยก่อนหน้านี้ เดียร์ลองได้ทวีตข้อความผ่าน ทวิตเตอร์ ส่วนตัว ระบุว่า คิดถึงเขาแย่ละสิ ตอนนี้กวางอยู่เนเธอร์แลนด์แล้ว จะกลับมาลงงานตามปกติเลยนะ ขอโทษที่หายไปนานจริงๆ แต่ก็ขอบคุณที่รอกันนะคะ ด้านแฟนคลับผู้ติดตามได้ส่งกำลังใจผ่านคอมเมนต์ พร้อมกับอวยพรให้ชีวิตต่อจากนี้เจอแต่เรื่องดีๆ ขอให้เจอสิ่งที่ดีกว่า พร้อมหวังว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆ มาให้ได้ติดตามอีก พี ที ที จี ซี กำไรพุ่งกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้าน ปันผล หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ชื่อหลักทรัพย์ พี ที ที จี ซี แจ้งผลประกอบการไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน กำไรสุทธิ สามพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ลดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้ สี่แสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท เติบโต สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท เติบโตมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทได้รับปัจจัยหนุนจากเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวและการฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้น ทำให้ความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์สูง จึงผลักดันให้ราคาขายทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์ปรับตัวสูงขึ้น รวมถึงยังได้กำไรจากการสต็อกน้ำมันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ขณะเดียวกันมีรายการพิเศษจากการขายหุ้นสามัญของบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ทั้งนี้บริษัทมีผลขาดทุนจากตราสารอนุพันธ์เพื่อประกันความเสี่ยง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ผลขาดทุนทางบัญชีจากอัตราแลกเปลี่ยน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้น อนุมัติจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หุ้นละ สามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ซึ่งได้จ่ายปันผลระหว่างกาลไปแล้ว วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี หกสี่ หุ้นละ สอง บาท จึงยังคงเหลือเงินปันผลที่จะจ่ายเพิ่มเติม หุ้นละ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ โดยกำหนดวันให้สิทธิผู้ถือหุ้นรับเงินปันผล หนึ่ง มีนาคม ปี หกห้า และจ่ายเงินปันผลวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หกห้า ราคาหุ้น พี ที ที จี ซี ปิดตลาดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ลดลง ห้าสิบ สตางค์ หรือ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ในขณะที่การปรับราคาน้ำมันภายในประเทศล่าสุดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ประเภทเบนซิน อยู่ที่ลิตรละ สี่สิบสองบาทเก้าสิบหก สตางค์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สามสิบห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ การปรับขึ้นราคาน้ำมันในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องครั้งที่ สิบ นับตั้งแต่ช่วงปลายปี หกสี่ ที่ผ่านมาเคอิโงะเปลี่ยนภาพลักษณ์ใช้ชื่อซากุระ เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า เคอิโงะซาโต เด็กชายอายุ เก้า ขวบ ชาวจังหวัดพิจิตร หากยังจำกันได้ เคอิโงะเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แม่เสียชีวิต อาศัยอยู่กับนางปัทมาจตุพิษผู้เป็นป้า ในอดีตเคยถือภาพประกาศตามหานายคาซุมิซาโตผู้เป็นพ่อชาวญี่ปุ่นจนได้พบหน้ากันและเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันเคอิโงะอายุ สิบแปด ปี เป็นนิสิตของคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาอนามัยชุมชน มหาวิทยาลัยนเรศวร และได้แปลงโฉมเป็นสาวประเภทสอง ด้วยการศัลยกรรมตา จมูก และฉีดไขมันที่หน้าผาก และเข้าประกวด Miss Ween Contest สองพันสิบแปด ของมหาวิทยาลัยนเรศวร พร้อมชื่อเล่นใหม่ ซากุระ ได้ออกมาเปิดเผยชีวิตผ่านรายการเจาะประเด็นทางช่อง แปด โดยมีต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์เป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยซากุระเล่าว่า รู้ตัวตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยภาพลักษณ์ของตนเองออกไปเป็นผู้ชาย และสังคมเรายังไม่เปิดกว้าง ถ้าเปิดตัวออกไปมันจะไม่ดี มีคนมาถามว่า หนูเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยหรอ เราก็ปฏิเสธไปว่าไม่ใช่ พ่อเองก็รู้ว่าหนูเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็ก และหนูก็ออกกระตุ้งกระติ้งด้วย เวลาพ่อกลับมาเที่ยวเมืองไทย ก็ยังเคยพาหนูไปซื้อครีมด้วยซ้ำ แต่หนูไม่ได้แสดงออกมาก เพราะกลัวโดนโจมตีในทางที่ไม่ดี และครอบครัวก็กลัวว่าภาพลักษณ์จะออกไปไม่ดีด้วย ตอนเข้าไปเรียน เพื่อนไม่มีใครรู้ว่าหนูเป็นใคร จนเพื่อนมารู้ทีหลังว่าชื่อเคอิโงะ ตอนประกาศเรียกชื่อเอาเสื้อวอร์ม ส่วนชื่อใหม่หนูตั้งเอง เพราะเริ่มอยากมีชื่อเล่น ตั้งแต่เด็กโตมาหนูไม่เคยมีชื่อเล่น ส่วนใหญ่ก็เรียกเคอิโงะ เคอิโงะ หนูก็เลยตั้งชื่อว่าซากุระ เพราะว่าชื่อนี้ออกญี่ปุ่นน่ารักหวานๆ และอยากให้ทุกคนจำเราในภาพลักษณ์ใหม่ ส่วนเป้าหมายในอนาคต คือต้องเรียนให้จบก่อน มีงานทำเป็นของตัวเอง หนูจะทำอาชีพเป็นนักวิชาการสาธารณสุข ดูแลผู้ป่วยตามสถานีอนามัย ซึ่งเราก็ชอบดูแลคนทั่วไป และอยากที่จะแปลงเพศ ส่วนงานในวงการบันเทิง ก็อยากทำ แต่อยากเรียนให้จบ เพราะหนูก็อยากมีรายได้ดูแลครอบครัว หนูอยากให้ทุกคนจดจำเราในภาพลักษณ์ใหม่ หนูรู้ว่าเราอาจไม่มีสิทธิ์ให้ทุกคนมายอมรับในตัวเรา แต่หนูอยากให้คนที่คอมเมนต์ ให้เขาคิดนิดหนึ่ง เพราะเขาไม่ได้รู้จักตัวตนของเราจริงๆ
แหนมยุคน หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางสามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคน และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ใต้คลิปสามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยค่ะ
ทะเบียนบ้านดิจิทัล เปิดใช้งาน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ แค่มีสมาร์ทโฟน สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รัฐบาลโดยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือ สบค มีนโยบายมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เน้นย้ำให้ทุกส่วนราชการปรับรูปแบบการให้บริการของหน่วยงาน เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดต่อรับบริการของภาครัฐ จากกรณีที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกระทรวงกระทรวงมหาดไทย เรื่องกำหนดการปฏิบัติงานการทะเบียนบ้านด้วยระบบดิจิทัล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยให้มีผลเมื่อพ้นกำหนด สามสิบ วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา กระทรวงมหาดไทยได้พัฒนาระบบการพิสูจน์ยืนยันตัวตนทางดิจิทัล และแอปพลิเคชันบนมือถือแบบสมาร์ทโฟน สำหรับจัดเก็บข้อมูลและเรียกใช้งานทะเบียนบ้านดิจิทัล ไอ ดี ซึ่งผู้ใช้บริการจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและลงทะเบียนที่สำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานทะเบียนท้องถิ่น เพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบตรวจสอบลายนิ้วมือและภาพใบหน้า พร้อมรับรหัสผ่านเข้าใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ประชาชนจะสามารถใช้งานบริการทะเบียนราษฎรได้ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน แอป Digital ไอ ดี ผ่านทั้ง App Store บน iOS และ Play Store บน Android ในประกาศของราชกิจจานุเบกษาได้กำหนดว่า ในระยะแรกจะเปิดให้บริการทะเบียนบ้านผ่านมือถือ เกี่ยวกับการตรวจข้อมูลส่วนบุคคล ผ่านระบบฐานข้อมูลประชาชน และการบริการภาครัฐ การจองคิวรับบริการงานทะเบียนล่วงหน้า การแจ้งย้ายที่อยู่ปลายทาง ลำดับต่อไปจะขยายบริการงานทะเบียนราษฎรประเภทอื่นๆ เช่น งานทะเบียนราษฎร การตรวจคัดและรับรองสำเนา รายการทะเบียนราษฎร การแจ้งย้ายเข้า ย้ายออก ย้ายปลายทาง การแจ้งเกิด การแจ้งตาย โดยปัจจุบันยังอยู่ในช่วงของการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งาน และเตรียมความพร้อมของระบบ โดยราชกิจจานุเบกษากำหนดให้เริ่มใช้งานได้หลัง สามสิบ วันนับจากประกาศ ซึ่งจะสามารถเริ่มใช้งานได้จริงในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
Happy Valentine นะคะ
อ่า ครับขอบคุณครับแจ็คกี้
อันนี้ฝากให้แม่กุ้งด้วยนะคะ
ได้เลย
จะถึงลมสักไหมคะ
ถึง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 โอ้ยขอบคุณนะครับ
ของขวัญวันวาเลนไทน์สำหรับหมายเลขอื่นๆ ก็ต้องเร่งทำคะแนนกันนิดนึงนะจ๊ะโทษที
แจ็คกี้ชาคลีน เปิดหมดใจ ขอเป็นลูกสะใภ้แม่กุ้ง สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า แจ็คกี้ชาคลีนมึนส์ นักแสดงสาวสายฮา เจ้าของฉายาแม่น้องบอง ออกมาเปิดใจหลังจากได้อัดคลิปวิดีโอ แนะนำตัวเองผ่านอินสตาแกรม ส่งไปให้แม่กุ้ง เจ้าของร้านทองหวังเงินไทย ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นแม่ของเกรทวรินทร์ปัญหาการ ดารานักแสดงหนุ่ม ที่ออกมาโพสต์ ประกาศตามหาลูกสะใภ้ทางเพจ เฟซบุ๊ก ร้านทอง พร้อมบอกจะยกทองที่ใส่อยู่ทั้งตัว สี่สิบ บาท ให้ไปเลย โดยในคลิป แจ็คกี้ใส่ทองเป็น prop ประกอบจัดเต็ม และกล่าวว่า ผู้เข้าประกวดหมายเลข สามร้อยเจ็ดสิบห้า ชื่อว่า แจ็คกี้ชาคลีนมึนส์ สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบห้าจุดห้า มีชีวิตมาแล้ว ยี่สิบแปด ปีค่ะ ปกติเป็นคนชอบขายของมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรขายได้หมดเลยค่ะ ถนัดเรื่องของการขายอย่างยิ่งและปกติเป็นคนชอบใส่ทองมากๆแบบนี้อยู่แล้ว วอนแม่พิจารณาด้วยนะคะแม่กุ้ง งานนี้ทำเอาเพื่อนในวงการเข้ามาเชียร์กันใหญ่ รวมถึงเกรทวรินทร์เองก็เข้ามาคอมเมนต์แจ็คกี้ พร้อมกับใส่อิโมจิหัวเราะ ทำเอาแฟนคลับยิ่งออกแรงเชียร์ เมื่อไหร่เกรทจะใจอ่อนยอมรับรักแจ็คกี้สักที และเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแจ็คกี้ได้นำช่อดอกกุหลาบช่อใหญ่ไปให้เกรทวรินทร์ทำเอาเกรทออกอาการเขิน ล่าสุดแจ็คกี้ออกมาเผยความรู้สึกประเด็นการเปิดตัวเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด หวังพิชิตใจเกรทและแม่กุ้งว่า สเปคผู้ชายของเราเป็นแบบนี้ก็ยังเป็นพี่เกรทอยู่ เป็น number one ในใจ และที่นำดอกไม้ไปให้ ก็เพราะเราชอบเขาก่อน เขาไม่ได้ชอบเราดอกไม้ทำไมเราต้องรอ เราก็ให้เขาไปเลย เราก็บุกเลย คือจริงๆวันนั้นทำงานด้วยกัน แล้วมันเหมือนก่อนวาเลนไทน์แค่วันเดียว ก็เลยทำคอนเทนต์ให้ดอกไม้พี่เขาไปเลยดีกว่า เอาจริงๆแล้ว เราก็ใช้ชื่อพี่เขาทำมาหากินมานานแล้วนะ มันก็ควรจะต้องให้ ปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเอาพวงมาลัยไปไหว้ แต่นี่เป็นพี่ก็เอาช่อดอกไม้ไปให้แล้วกัน ก็คุยกันว่าขอบคุณนะที่ให้ชื่อไว้ทำมาหากินตลอดเลย แล้วพี่เขาก็ไม่เคยว่าเลย เราก็ให้ด้วยความรักที่มีความปรารถนาดีให้ ยังไม่เคยไปเจอแม่กุ้งตัวจริง ถ้าวันหนึ่งได้เจอก็กลัวจะทำหน้าไม่ถูกเหมือนกัน เพราะออกตัวแรงมากเลย ยืนยันว่าพี่เกรทเป็นที่หนึ่งในใจ เป็น feel เหมือนคนชอบลีมินโฮ feel เดียวกัน แต่ถ้าได้ก็ดี เจ๊อ๋อกราบขอพรไหว้แม่ย่าถ้ำงูสวง เผยเลขธูปคอหวยแห่ตาม เมื่อ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นางวัลลีปัญญาสายหรือเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้าน ชาวอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี สาวดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี หกหนึ่ง หมายเลข หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ จำนวน สิบห้า ใบ รับเงินรางวัล เก้าสิบ ล้านบาท ได้เดินทางไปสถานปฏิบัติธรรม ถ้ำงูสวง ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เพื่อกราบนมัสการพระอาจารย์เพชร ธรรมทธรรมโม เจ้าอาวาสสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำงูสวง และกราบขอโชคลาภแม่ย่างูสวงที่หน้าปากถ้ำ โดยนางวลีได้จุดธูปพร้อมกับอธิษฐานว่า เป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ สิ่งใดที่ทำไม่ถูกหรือไม่สมควร ขอให้แม่ย่างูสวงอภัยให้ลูกหลาน อยากมาสร้างถนนศาลาวัดต่อให้เสร็จเรียบร้อย เพราะชอบทำบุญกันทุกคน ขอให้แม่ย่างูสวงดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัย มีโชคลาภถูกหวย จะได้เข้ามาช่วยสร้างวัดกันทุกคน ส่วนเรื่องคู่ครองขอให้เป็นเรื่องธรรมชาติ ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าได้สามีคนไหนก็ตายหมด ตนขออยู่คนเดียวเพื่อดูแลลูกหลานและญาติพี่น้อง ให้มีความสุขและมีเงินก็พอใจแล้วก่อนที่เจ๊อ๋อจะจุดธูปมงคลขอโชคลาภในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึง ปรากฏเป็นเลขเห็นชัดเจน สาม เจ็ด ห้า นางแสงดาวรัตนานิคมอายุ หกสิบหก ปีชาวจังหวัดเลย ซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้โชคดี มากราบไหว้แม่ย่างูสวง เล่าว่าตนมาทำบุญที่นี่หลายปีแล้ว ตั้งแต่เจ้าอาวาสคนก่อนยังไม่มรณภาพ ตนมากราบไหว้บวงสรวงแม่ย่างูสวงเป็นประจำ ทุกวันพระเพราะจิตของตนอยากสร้างที่นี่ และเคยมาขอโชคลาภจากแม่ย่างูสวง และได้โชคมา หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ตนได้แบ่งทำบุญสร้างศาลาวัด เจ็ดแสนสองหมื่น บาท และวันนี้ก็มาขอโชคลาภจากแม่ย่าอีก พอดีมาพบเจ๊อ๋อคนดวงเฮง ก็เลยอาศัยโชคลาภจากเจ๊อ๋อด้วย สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำงูสวงแห่งนี้ มีประชาชนนำพวงมาลัย ดอกไม้ เดินทางมากราบไหว้ ขอโชคลาภจากรูปปั้นแม่ย่างูสวง ท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นงู ประดิษฐานอยู่หน้าปากถ้ำ เป็นคล้ายบ่อน้ำขนาดใหญ่ และมีรูขนาดใหญ่ คล้ายทางขึ้นลงของแม่ย่างูสวง ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอัครมเหสีของพญานาคาธิบดีในวันพระจะมีชาวบ้านเห็นแม่ย่าเป็นผู้หญิง แต่งตัวสวยขึ้นมาจากถ้ำ ขึ้นมาสวดมนต์หน้าปากถ้ำ ส่วนแม่ชีที่อยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้สึกไปแล้ว เคยเห็นเป็นงูใหญ่หรือพญานาค แปลงร่างเป็นผู้หญิงเดินขึ้นไปหาบนกุฏิ เมื่อหลายปีก่อน เคยมีพยาบาลมากราบไหว้ และขอโชคจากแม่ย่างูสวง ปรากฏว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ได้เงิน สิบสอง ล้านบาท สรพงษ์ชาตรี ป่วยมะเร็ง ผู้พันเบิร์ดเผยกำลังใจดี สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า จากกระแสข่าวของเอกสรพงษ์ชาตรี นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ไม่ได้ยินข่าวและความเคลื่อนไหวของสรพงษ์ชาตรีมาสักระยะแล้ว ที่ระบุว่าสรพงษ์ชาตรีกำลังป่วย และได้เข้ารับการรักษาโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลโดยเรื่องราวของสรพงษ์ชาตรีถูกจุดและถูกถามขึ้นมาจากอาจารย์สรนันท์ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า หายไปไหนล่ะท่าน มีหลายคนคิดถึง แต่ละวันที่ผ่านมาในยุคเก็บตัวกักตัวหนีโรคภัยไข้เจ็บ เช่นทุกวัน ผมได้รับคำถามทางโทรศัพท์เกือบทุกวัน ท่านที่โทรมาถามผม พี่สอครับ พี่เอกสรพงษ์ชาตรีหายไปไหนผมก็ตอบไปตามบรรยากาศ ก็อยู่กับหลวงปู่โตที่สีคิ้วไง เสียงที่ข้องใจก็ร้องมา อ๋อ แต่ผมตอบแบบนี้มาเป็นปีแล้ว เมื่อวานนั่งทำงานอยู่ที่อยุธยา น้องนักข่าวคนหนึ่ง โทรมาหา เป็นงานเป็นการเรื่องพี่เอกสรพงษ์หายไปไหน จากการเช็คข่าวกับอดีตคนสนิทของสรพงษ์ท่านหนึ่ง ได้ความว่าได้เคยไปเยี่ยมพี่เอกสรพงษ์จริงซึ่งกำลังรักษาอาการป่วยอยู่จริง ล่าสุด ทางพันตรีวันชนะสวัสดี หรือผู้พันเบิร์ด นักแสดงชื่อดังที่เคยร่วมงานกับทางสรพงษ์เข้ามาโปรโมทโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย โครงการต่อเนื่องของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ในการป้องกันประเทศและรักษาความมั่นคงชาติ ด้วยการสร้างสำนึกและการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการสนับสนุนงานความมั่นคง และความรับผิดชอบต่อสาธารณะในเยาวชน ได้เปิดเผยกับสื่อดาราเดลี่ ถึงกรณีสรพงษ์ชาตรีได้เข้ารับการรักษามะเร็ง และได้รับกำลังใจเป็นอย่างดี ผู้พันเบิร์ดกล่าวว่า ตอนนี้เท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง พี่เอกสรพงษ์ชาตรี ป่วย แต่ก็กำลังรักษา ได้ยินข่าวว่ากำลังใจดี ผมเองก็ติดต่อไม่ได้ เพราะแฟนเขาดูแลอยู่ และคงไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต ทางผู้พันเบิร์ดก็อยากไปเยี่ยมให้กำลังใจ ทราบกันเพียงว่าการรักษาผ่านไปด้วยดี
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ